นี่ โอ้ ดีงาม แนะนำเลย อร่อย ทุกคนวันนี้แม่ตาจะพาไปกินของร่อยๆข้างนอกแต่ก่อนกินของร่อยๆนี่ต้องกินซองนี้ก่อนค่ะทุกคนค่ะกินเท่าไรก็ไม่อ้วนนะจ๊ะ ไปกินของร่อยๆกันเลยจ้า ถึงแล้วค่ะทุกคนวันนี้แม่ตาพามากินผัดไทยกับทะเลทอดใช่ไหมพอดูบรรยากาศทุกคนค่ะ
ครับผม
มาแล้วจ้า นั่นมีอะไรพอ
หอยทอดครับผม
โอ้ยอันนี้ทะเลทอดใช่ไหม อันนี้ผัดไทยค่ะทุกคน กินกันเลยจ้า บีบส้มหนาวสดๆทุกคนนี่ นี่ เขาเรียกว่า มากินผัดไทยเอาบรรยากาศนะพ่อเนาะ
ครับผม
เลิศจ้ะทุกคนค่ะ
ลมพัดสบายเลยนะครับ
ไม่ร้อนนะ
ครับ
ขนาดอากาศร้อนนะแต่มานั่งตรงเนี้ยคือไม่ร้อน นี่คือข้อดีนะคะ ลมพัดได้ไหม เดี๋ยวจะชิมหอยทอดให้ดูนะไม่ใช่สิ อะไรนะพอ
ทะเลทอดครับ
ทะเลทอด <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตบอก ทะเลทอดมาให้ดูนี่ตรงนี้เลย อ๋อน่ากินนะ ซึ่งกระดาษไปเลยนะ นี่ โอ้ ช่ำๆนะทุกคน ได้ยินเสียงไหม ความกรอบอะ กินตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ ดู นี่นะ ทุกคนอันนี้คือทะเลทอดนะถ้าใครเพื่อจะมากินจะได้สั่งเหมือนแม่ตา ดีงาม แนะนำเลย อร่อย หมดเกลี้ยงทุกคนนี่ หมดแวววับเลยซึ่งการนี้หาตามด้วยไอติมนี่ ร้านนี้ก็คือพิเศษอะไรนะพอไอติมคือตักเครื่องเองได้เลยนะ
ใช่ครับผม
ตักเครื่องเองได้เลยอันนี้พออ้ามไปซื้อไปเอามาเมื่อกี้พออ้ามสั่งไซได้มั้งเนี่ย
ช็อกโกแลตกับ ไอ้กะทิครับผม
อันนี้ก็ดี ดีงามทุกคนของคาเฟ่ของว่านต่อบรรยากาศดีนะตรงนี้ก็อยู่แค่ในไม่นอกเมืองนะเพราะนะหาดไทยรัฐ
ครับผม
ใครอยากมาเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะ
มานั่งชิวๆกันได้นะครับ
ชิวๆทุกคนเนอะหนังฟินๆบายๆใจนะนี่จากรถติดมาหาดไทยรัฐสักนิดก็จะเจอทุ่งนาได้แบบเนี้ยแต่นี่เรามาตอนทุ่งนาเขาเก็บแล้วเนาะพอเนาะ
ครับผม
ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ มากันได้นะส่วนใครที่อยากกินอะไรร่อยๆก็ฝากติดตามเพจแม่ตาด้วยนะคะทุกคนค่ะเจอกับแม่ตาได้ทุกวันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวกินไอติมก่อนนะลายหมดแล้วบ๊ายบาย